ทีมชาติไทยสามารถเอาชนะทีมชาติลาว เก็บชัยชนะ สาม นัดรวด ผลการแข่งขันฟุตบอลชายซีเกม สองพันยี่สิบสาม กลุ่ม บี นัดที่ สี่ ที่สนามปรินซ์สเตเดียม กรุงพนมเปญ ทีมชาติไทยเอาชนะ สปปลาวไปได้ สี่ ประตูต่อหนึ่ง โดยได้ประตูโดยยศกรบุรพานาทีที่ สาม ประตูที่สองได้จากธีรศักดิ์เผยพิมายนาทีที่ ห้า และประตูที่สามได้จากยศกรบุรพา หัวหอกวัย สิบเจ็ด ปี ในนาทีที่ สี่สิบ เป็นประตูที่สองของเขาในเกมนี้ ประตูที่สี่ได้จากธีรศักดิ์เผยพิมาย นาทีที่ ห้าสิบสาม ส่วนทีมสปปลาวมาตีไข่แตกได้ช่วงท้ายเกมนาทีที่เก้าสิบ นาทีที่ เก้าสิบ บวกสอง โรมันแองโกสามารถยิงตีไข่แตกให้ทีมชาติลาวได้ วันนี้ถ้ามาเลเซียไม่ชนะเวียดนามทีมชาติไทยจะเข้ารอบทันที แต่ถ้ามาเลเซียชนะในนัดหน้าไทยขอแค่แต้มเดียวก็จะเข้า รอบต่อไป นัดสุดท้ายทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติเวียดนามครับ รอลุ้นรอเชียร์กัน สำหรับนัดนี้ทีมชาติไทยโรเตชั่นหลายตำแหน่งครับ โดยเฉพาะกองหน้ายศกรบุรพาครับ ดาวรุ่งวัย สิบเจ็ด ปี จากสโมสรสมุทรปราการ ซิตี้